นะครับทางบลูบิคเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ทำเรื่อง Digital Transformation ครบวงจรเป็นบริษัทไทยบริษัทเดียวนะครับที่ช่วยองค์กรขนาดใหญ่ตั้งแต่เรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ไปจนถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับองค์กรชั้นนำทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ ปัจจุบันเราก็มีผู้เชี่ยวชาญในด้านของ strategy ด้านของกลยุทธ์ด้านของ AI ด้านของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมากกว่าพันคนนะครับซึ่งเราก็ทำงานร่วมกันมาเนี่ยตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 13แล้วนะครับทางบลูบิคเนี่ยเราทำงานอย่างที่ได้เรียนนะครับก็จะเป็นนอกเหนือจากพวก service เนี่ยเราก็จะมีพวกงานที่เราทำร่วมกับเทคโนโลยี partner อย่างเช่นบริษัทอย่าง Microsoft หรือว่า Amazon นะครับที่เราทำงานร่วมกับ SAP ที่เรานำแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมาช่วยในการ implement ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมี joint venture นะครับกับ partner ต่างๆในด้านต่างๆมากมายนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตัว Orbit Digital ที่เราทำร่วมกับทาง TTOR นะครับหรือว่าทาง Soft Skills ที่เราทำร่วมกับ The Standard เป็นเรื่องของ People Transformation Leadership Training ตอนนี้เนี่ยออฟฟิศของเรานะครับเรายังมีอยู่ใน4 location นะครับก็คือมีอยู่ที่ไทยที่อังกฤษที่อินเดียแล้วก็ที่เวียดนามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับเราเป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทไทยบริษัทเดียวนะครับที่มี competency ตั้งแต่เรื่องของการทำกลยุทธ์ไปถึงการนำเทคโนโลยีในขั้นสูงเนี่ยมาใช้กับองค์กรนะครับทีนี้ในปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีความท้าทายนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็อาจจะดูมีสัญญาณที่ไม่ได้มีความแน่นอนมากนักนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางบลูบิคเองเนี่ยเราผ่านช่วงเวลาที่เราเชื่อว่ามันมีสัญญาณของความไม่แน่นอนมาโดยตลอดนะครับอย่างในปีที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีเช่นกันนะครับซึ่งบลูบิคก็เป็นหนึ่งในบริษัทเพียงไม่กี่บริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ที่ยังสามารถสร้างการเติบโตได้นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าในปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะสามารถสร้างการเติบโตได้นะครับทั้งในส่วนของ top line และ bottom line ถามว่าสิ่งที่เป็นแผนการของเราในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยเรามองเรื่องอะไรนะครับใช้ภาพนี้ให้เห็นนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องการเลยนะครับก็คือเราต้องการที่จะสร้างเรื่องของตัว client value คือเราต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับคือคนที่เข้ามาทำงานร่วมกับทางบลูบิคเนี่ยเราอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับจากการลงทุนในด้านเทคโนโลยีอยากให้ได้ return ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย service ที่เราจะต้องการนำมาสู่ตลาดเนี่ยก็จะต้องเป็น service ที่เราสามารถ unlock opportunity ต่างๆให้กับลูกค้าของเราได้นะครับซึ่งช่วงปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ critical มากๆเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามีเทคโนโลยีเกิดใหม่มากมายครับโดยเฉพาะในเรื่องของ AI ที่เราคงจะได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมายผมเชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะครับของหลายๆธุรกิจเลยที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกศักยภาพของตัวเองได้หรือถ้าบางธุรกิจที่ทำได้ไม่ดีเนี่ยทำได้ไม่ทัน เขาอาจจะพบกับความลำบากได้ อาจจะโดน disrupt ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นเราอยากเป็น enabler เป็น accelerator ให้กับ partner ให้กับลูกค้าของเรา เพื่อให้ผ่านช่วง transformation ในยุคของ AI นี้ไปได้ จุดที่2นะครับที่เราอยากจะเน้นย้ำนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับ operation ภายในบริษัทบลูบิคเนี่ยเรามีการเติบโตทุกปีในปีที่ผ่านมาก็สร้างการเติบโตได้และในปีนี้เราก็ยังคงตั้งเป้าหมายที่จะเติบโตต่อไปโดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยเราเชื่อว่าการเติบโตที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องมากับพื้นฐานของธุรกิจที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามปรับปรุงโดยเสมอก็คือเป็นเรื่องของ operation ภายในบริษัท ที่เราก็มีทั้งการลงทุนต่างๆ เพื่อให้ operation ของเราดีขึ้น การซื้อเทคโนโลยีเข้ามา การใช้ AI รวมไปถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างทางธุรกิจนะครับให้มีความพร้อมต่อการขยายตัวมากขึ้น และก็ท้ายที่สุดนะครับในเรื่องที่ 3 ที่คงยังเป็นเป้าหมายของเราก็คือการหาโอกาสที่เป็นลักษณะที่เป็น inorganic growth ซึ่ง Bluebik เองเนี่ยเราก็มีจุดแข็งอย่างที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าทาง Bluebik เรามีการทำทั้ง joint venture ทั้งเรื่องของการทำ M&A มาโดยตลอดก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความแข็งแรงเติบโตไม่ใช่แค่ในส่วนของผลประกอบการ แต่เห็นได้ว่าทาง Bluebik เองเนี่ยเรายังมีเสถียรภาพที่ดีแต่ก็ Bluebik ยังสามารถสร้างการเติบโตได้ทุกๆปีอย่างต่อเนื่องทีนี้เราจะเจาะไปที่เรื่องแรกนิดนึงนะครับเรื่องของการสร้าง client value ครับก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทางกลุ่มลูกค้าของเรานะครับปีนี้อย่างที่ได้เรียนนะครับเป็นปีของ AI จริงๆ เราเชื่อว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการไปสอดคล้องกับเทรนด์ของ AI มากขึ้นและวันนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามนำเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมาศึกษาดูว่า Impact ที่จะเกิดกับธุรกิจเนี่ยเกิดจากจุดไหนได้บ้าง และเรามีการคิด service ใหม่ๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของฝั่งหน้าบ้านเลยคือเรื่องของ customer experience นะครับการจะทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีขึ้น พอมี AI เข้ามาเราจะต้องทำยังไงไม่ใช่แค่เอา AI มาช่วยสร้างประสบการณ์นะครับแต่เราอาจจะต้องคิดด้วยว่า AI มีจุดอ่อนอะไร ที่เราจะต้องไปเสริมด้วยประสบการณ์ที่ใช้มนุษย์นะครับเรื่องของกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นจะต้องทำยังไง เพื่อให้นอกเหนือจากประสบการณ์ที่ดี เราสามารถป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดกับลูกค้าของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานหน้าบ้านงานสร้าง experience ที่ดีเรื่องพวกนี้เนี่ยก็มีจุดต่างๆ ที่เราจะต้องคิดมากมาย และเราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ provide service ในลักษณะนี้ด้วยถัดมานะครับพอเราเรื่องของเรื่อง experience เรื่องของงานขายถัดมาถึงเรื่องของงาน operation ภายในนะครับเรามี AI เข้ามาทุกท่านคงทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ย AI ทำงาน ได้มีประสิทธิภาพมากทำงานแทนสิ่งที่มนุษย์เคยทำได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นในจุดนี้เองเนี่ยเราก็ต้องไปวิเคราะห์เช่นกันนะครับว่าในธุรกิจของลูกค้าของเราเนี่ยเขามีจุดไหนที่เป็น bottleneck ที่เอา AI ไปปลดล็อกได้ไหมครับหรือว่ามีจุดไหนที่ตอนนี้เขามีต้นทุนที่สูงมาก เรื่องของ AI เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยลดต้นทุนของเขาได้ทำให้มันเป็นอัตโนมัติได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งลดความผิดพลาดของงานนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีการมี waste ที่น้อยลงในกระบวนการการทำงานของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามีการให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ process re-engineering โดยใช้ AI เนี่ยเข้ามาเป็นจุดศูนย์กลางในการทำให้ process ของเราเนี่ยดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการนำ AI เข้ามาทั้งในเรื่องของ Agentic AI ที่เข้ามาช่วยในการ optimize ตัว workflow ต่างๆของเราไปจนถึงการนำพวกโมเดลภาษานะครับที่จะเข้ามาใช้ในเรื่องของการสร้าง experience ที่ดีและก็การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆถัดมานะครับก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงที่เราเองก็มี service ในลักษณะนี้เข้ามาช่วยอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับปัจจุบันด้วยเทคโนโลยี AI เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้องค์กรของเรามีความปลอดภัยที่ดีขึ้นเท่าทันกับภัยคุกคามที่จะเข้ามานะครับไม่ว่าจะภัยจากเรื่องของ scammer นะครับเรื่องของบัญชีม้าต่างๆเรื่องของการเกิด fraud เรื่องของการโกงหรือแม้กระทั่งเรื่องของ cyber attack นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยนะครับเราก็จะ utilize เทคโนโลยี AI เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรและสามารถทำให้องค์กรเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับในยุคที่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของ AI ที่เรามีการสร้าง service ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับเราก็ต้องกลับมาดูในตลาด local ของเราด้วยว่าในยุคปัจจุบันของทางประเทศไทยของเราเนี่ยเรามี local trend อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเราก็พบว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราพยายามที่จะช่วย support ลูกค้าก็จะเป็นในฝั่งหลายๆอุตสาหกรรมยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับด้านของการเงินสถาบันการเงินต่างๆเราก็จะเห็นเทรนด์เรื่องของการทำ virtual bank การทำ digital transaction นะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางบลูบิคเราเนื่องจากเรามีความเชี่ยวชาญในด้านการให้คำปรึกษากับสถาบันการเงินหลายเจ้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่เราจะต้อง pivot มาช่วยองค์กรที่เป็นลักษณะของ virtual bank มากขึ้นที่เขาจะต้องมีการสร้างธนาคารขึ้นมาใหม่ต้องบอกว่าความน่าตื่นเต้นของงานในลักษณะนี้คือประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีการให้ license ธนาคารใหม่เนี่ยมามากกว่า 40 ปีแล้ว นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราเปิด license เพิ่มและต้องบิวธนาคารเนี่ยขึ้นมาภายในระยะเวลาอันสั้นมากๆคือในระยะเวลาแค่ 1-2 ปีเนี่ยจะต้องมีธนาคารให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความยากในการที่จะบิวสิ่งที่มันมีความซับซ้อนในระยะเวลาสั้นเนี่ยอันนี้เรามั่นใจว่ามันยากแน่ๆแต่ว่าทีมงานเราก็มั่นใจเช่นกันว่าเรามีความสามารถที่จะช่วยกลุ่มลูกค้าของเรานะครับในการที่จะทำเรื่องที่ยากๆเนี่ยให้เกิดขึ้นได้จริงในเรื่องของ local demand อย่างหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเริ่มมีการลงทุนเรื่องของ cloud มากขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าบริษัทที่เป็น cloud provider ต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ประกาศตัวเพิ่มเติมขึ้นมาว่าจะมีการสร้าง region ของ cloud ในประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ เราจะได้เห็นองค์กรต่างๆมากมายที่จะต้องมีการย้ายระบบต่างๆขึ้นไปอยู่บน cloud นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ policy ตอนนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องของ cloud first policy ต่างๆ ก็จะเป็นแรงกระตุ้นแรงผลักดัน ให้เกิด demand ลักษณะพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานของเราตอนนี้เนี่ยก็มีการจัดเตรียมเรื่อง service เรื่องการให้บริการและการให้คำปรึกษาในด้านที่เกี่ยวกับ cloud มากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่การ lift and shift ระบบที่มีอยู่ขึ้นไปวางบน cloud ปกติถ้าเราสร้างระบบที่มีความซับซ้อนสูงขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องย้ายมันขึ้นไปอยู่บน cloud เนี่ยจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เก่งในเรื่องของการทำ software development เข้าไปดูโครงสร้างซอฟต์แวร์ว่าปัจจุบันโครงสร้างเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะไปใช้component บน cloud มากน้อยแค่ไหน ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในด้านของ infrastructure ที่เข้าใจว่าในระบบ cloud เนี่ยมี component ของ infrastructure อะไรบ้างนะครับต้องมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวางกระบวนการในการมอนิเตอร์ในการดูแลรักษาระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำ migration นี้จะเกิด demand เยอะมาก แล้วเราเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการที่มีความพร้อมสูงมากนะครับที่จะช่วยให้กลุ่มลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยสามารถเข้าไปสู่ cloud journey ได้นะครับซึ่งประเทศไทยตอนนี้กำลังเข้ามาใน wave นี้พอดี จากที่มีการลงทุนในเรื่องของ local region เยอะมากและแน่นอนว่าในเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีอื่นๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับทีมเราก็ยังมีการทำ research development ติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่เรื่อง AI เนี่ยแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีคนให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับล่าสุดก็จะมีเรื่องของพวก AI ที่เป็น assistant เกิดขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีทีมในการที่จะดูเรื่องของ emerging trend และดูว่าในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยถ้าจะต้องนำมาใช้องค์กรเนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเทคโนโลยีอะไรขึ้นใหม่อีกในอนาคตเนี่ยนะครับทีมเราก็จะมีความพร้อมและก็จะเป็นกลุ่มของบริษัทกลุ่มแรกๆนะครับที่จะนำรวบรวมความรู้ต่างๆเหล่านี้เสริมทัพให้กับทางลูกค้าองค์กรเราทีนี้ในส่วนแรกเราก็จะเห็นได้ว่าโอกาสในเรื่องของการขยาย service มีอยู่เยอะมากนะครับและผมก็เชื่อว่าปีนี้แหละเราตั้งเป้าเติบโตอีกเช่นกันในฝั่งหน้าบ้านนะครับก็ยังเน้นเป้าเติบโตไว้ที่ 20-30% อยู่แต่ทีนี้เนี่ยการเติบโตที่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการแค่เราหา service ขายงานได้เพิ่มเติม แต่เป็นเรื่องของการสร้างพื้นฐานของบริษัทเนี่ยให้มีความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมงานเราการเพิ่ม efficiency ถามว่าปีนี้เนี่ยเรามีธีมอะไรที่เราอยากที่จะมาเพิ่ม efficiency ให้กับตัวพนักงานตัวทีมงานเราบ้างอันที่หนึ่งก็แน่นอนการที่เราให้ service AI กับองค์กรข้างนอกเราต้องใช้กับตัวเองนะครับตอนนี้เนี่ยในฝั่ง core business ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเทคโนโลยีต่างๆเราเริ่มนำ AI เข้ามาใช้นะครับในงานเรื่องเทคโนโลยี development ในงานฝั่งของงานที่เป็น back office เราเริ่ม explore use case ต่างๆที่เป็น AI เพื่อมาช่วยเรื่องของ automation ในงานของงานที่เป็นพวก creative งาน content ต่างๆเราเริ่มใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงในการที่จะสร้าง content เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสมากมายที่เราสามารถที่จะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานดีขึ้นครับแต่ว่าแน่นอนว่าเราเชื่อว่า การที่มีบุคลากรที่เก่ง ตรงนี้จะเป็นจุดได้เปรียบมากที่จะทำให้เราใช้ประโยชน์จาก AI ได้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะเราเชื่อว่า AI alone เนี่ยไม่สามารถที่จะสร้าง impact นะครับ แต่การที่มีทีมงานที่ดี มีความเชี่ยวชาญเฉพาะจุด แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ ในปีที่ผ่านมาที่เราทำได้ดีคือการเพิ่ม utilization ของ staff นะครับ ซึ่งจากอดีตเนี่ยที่เราเคยทำได้อยู่ประมาณ 70% นะครับ พอเราทำ acquisition เข้ามาเนี่ยบริษัทที่เรานำเข้ามาก่อนหน้านี้เขามีตัวเลข utilization ที่ต่ำกว่านั้นนะครับแค่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราสามารถ uplift เขาขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับตัวบริษัทแม่ได้แล้วนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆเลข 70% และอยู่ประมาณ 65% ซึ่งแปลว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนทำให้ผลกำไรของบริษัทเนี่ยยังสามารถมีความแข็งแรงได้ แม้ว่าถ้าเราจะต้องมีการลดราคาในการที่จะสู้ในตลาดบางตลาดในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังสามารถรักษาผลกำไรได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมต้นทุนตรงนี้ได้ดี ลดเวลาว่างงานนะครับของทีมงานของเรา และเรายังมีเป้าหมายว่าในปีนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะ improve เรื่องของ utilization และเรื่องการทำงานที่ลดเรื่องของงานผิดพลาดการทำงานซ้ำเนี่ยเพื่อให้ต้นทุนต่างๆเหล่านี้เนี่ยลดลงนะครับก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในการ execute งานนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี competitive edge เวลาเราเข้าไปแข่งขันกับงานที่จะต้องมีการแข่งขันในเชิงต้นทุนมากขึ้น สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราก็มองว่าเป็นจุดสำคัญเลยก็คือเรื่องของ talent development ในปีที่ผ่านมาเรามีการ launch training นะครับไม่ว่าจะเป็น training ในเรื่องของการนำ AI มาใช้ training ในเรื่องของการทำเรื่องของ strategic thinking training ของในเรื่องความรู้ในส่วน industry ต่างๆนะครับเราทำ training ไปหลายโปรแกรมมากๆนะครับมีผู้เข้าร่วม training เนี่ยมากกว่า 80% ของพนักงานในบริษัทนะครับซึ่งก็ทำให้เรามีองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสู่ทีมงานได้อย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าในเรื่องของ talent development เนี่ยก็จะเป็น key สำคัญที่เราจะนำไปพัฒนาให้บริษัทเนี่ยเติบโตได้ต่อไป เพราะว่าที่ผ่านมาเรามีการทำ joint venture กับทาง The Standard เพื่อนำเรื่ององค์ความรู้เนี่ยไป train ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำองค์ความรู้ต่างๆหลายๆอันเนี่ยเราก็มาศึกษาและพบว่าใช้งานกับข้างในได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี service ที่สามารถที่จะให้บริการกับองค์กรชั้นนำได้เนี่ยก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่เรานำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาใช้กับภายในเช่นกันในเรื่องการพัฒนา talent เนี่ยเราก็เลยมีจุดเด่นมากๆเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในสายงานที่เป็นเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่าในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับในปีนี้ที่เราจะต้องทำให้เกิด impact ให้ได้ แล้วก็จะเป็นตัวพื้นฐานที่จะช่วย drive ให้เกิด growth นะครับในปีนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการทำพวก strategic expansion นะครับปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เรายังมุ่งในเรื่องของการหา joint venture partner เพิ่มเติมครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของ joint venture เราประสบความสำเร็จมากๆอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเรื่องของ soft skills เองนะครับซึ่งก็เป็น joint venture ที่เราตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าเนี่ยมากกว่า100รายนะครับที่เข้ามาอยู่ใน ecosystem ที่เราเข้าไปช่วยบริหารจัดการช่วยในการพัฒนาผู้บริหารขององค์กรของเขา รวมไปถึงในฝั่งของ joint venture ที่เราทำกับ partner อย่างเช่นทาง OR นะครับที่เราได้สร้าง innovation ต่างๆขึ้นมามากมาย ในปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีอยู่ใน pipeline นะครับหวังว่าในปีนี้เราจะทำได้จบในช่วงสิ้นปีก็จะเป็น joint venture ที่เกิดขึ้นกับองค์กรใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะครับรวมถึงเรื่องของการทำM&A นะครับ M&A เป็นเป้าหมายสำคัญก็ที่ผ่านมาเราคุยดีลนึง ข้ามปีกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ว่าก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราสามารถที่จะปิดดีลได้แต่แน่นอนว่าเรื่องของ M&A เนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นเป้าหมายสำคัญว่าเราต้องการที่จะทำ inorganic growth อยู่ในปีนี้นะครับโดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นโอกาสเช่นกันในการทำ M&A นะครับเพราะหลายๆบริษัทเองเนี่ยก็จะเริ่มสนใจในเรื่องของการขายกิจการมากขึ้นครับแต่ท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวกระโดดได้จริงๆคือการสร้าง foundation ให้องค์กรข้างในของเราเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงในเรื่องการบริหารจัดการนะครับใน อีก ไม่กี่วันเราจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการ reorg ข้างในบริษัท นะครับซึ่งก็จะเห็นความชัดเจนของการบริหารจัดการมากขึ้นนะครับการ reorg ในครั้งนี้เนี่ยก็คือเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าบริษัทลูกของบลูบิคนะครับจะต้องมีบริษัทที่สามารถไป IPO ต่อได้ในอนาคต นะครับซึ่งอนาคตคงไม่ได้ไกลมากนะครับระยะเวลาประมาณสัก 3-5 ปีเนี่ยเราก็หวังว่าจะต้องมี IPO เพิ่มเติมนะครับซึ่งจะเกิดจากบริษัทลูกตอนนี้ก็จะมีการ reorg ภายในแล้วก็จัดกลุ่มบริษัทนะครับให้มีความพร้อมในเรื่องของการไป IPO ต่อไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดการในฝั่งผู้บริหารเองนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจ้างผู้บริหารระดับสูงเพิ่มครับอีกหลายท่านซึ่งเราก็เชื่อว่าการที่เราเสริมทัพมาด้วยบุคลากรที่มีความสามารถเนี่ยก็จะช่วยให้บริษัทของเราเนี่ยสามารถที่จะก้าวกระโดดได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาก็เป็นสิ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังถึงแผนการของบริษัทในปีนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ทำมาการที่เราเติบโตทุกๆปีสร้าง record เรื่องของ performance ให้เป็น new high ได้ทุกๆปีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าบลูบิคเนี่ยเราไม่ใช่แค่สามารถสร้างการเติบโตได้ในระยะสั้นนะครับแต่เรายังสามารถที่จะวางรากฐานธุรกิจที่จะเติบโตในระยะยาวได้นะครับ